สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนเนาะมือนในกาสิมาร,ววนะรีวิวเนาะรีวิวเพื่อนเอื่อยเพลินเนาะเอื่อยเพลินอยากขายนะเอื่อยเพลินอยากขายเพื่อนเดี๋ยวฮะกาสิมารีวิวให้เอื่อยเพลินเนาะมาเบิ่งนมกันเนานะทุกคนเนาะอันนี้ก็ชิคือข้างหนานะเนาะเพื่อนเพลินอยู่ใกล้กับเพิ่นเอื่นบึ้งเลยเนาะอันนี้เนาะ อันนี้ก็คือทั้งหนาทั้งหนาเพื่อนเดี๋ยวฮะสให้เบิง่งรอบๆเพื่อนก่อนเนาะรอบๆบทางนอกก่อนเพื่อนหนาอยู่หนาอยู่สําหรับนิง่งนิงนะ่งหมักเลยสําหรับคอยนะ่อยหมักดีเพื่อนเพืนเน่อนถ้ามีเงินก็นสเอ้าอยู่ดอก <laughs> วิวดีบรรยากาศก็ดีน,นี่สิเป็นทางขางเนาะ มันก็สิเป็นทางขางงาวขับไปเนาะสิทางนี้สิอยู่หนาทางนี่เนาะอยู่หนาทางแลยค่ะก็สิเห็ดงาวขับไปทางนี้งาวขับไปเนาะทุกคน,น,นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ช่วงทางลังลังเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะอันจะเป็นมุมขางเนาะทุกคน นี่ก็สิเป็นมุมค้าง ก็เห็ดหัวเห็ดกำแพงทักแหน่แหละเนาะนี่อันนี้สะเป็นกำแพงหัวเนาะทุกคนจะเป็นกำแพงหัวเพื่อนนี่มีประตูทางออกทางหลังเนาะทางหลังนี่ก็สะมีประตูทางออกมาชมวิวทางนี้เนาะนวิวทางหลังอันนี้สะเป็นวิวทางหลังเนาะ นี่ก็สิเป็นบ่อนระบายน้ำนะทุกคนเป็นบ่อนระบายน้ำเรื่อนทางในเพิ่นหนาอยู่อีลี่ได้ เอื้อยเป็นสีผ้าเบิ่งทางในน้องบันนี่ทางนั้นน้ำบ่ไปยางเบิ่งบริเวณทางนอกแล้วแล้วก็สิผ้าเบิ่งทางขางทางในน้ำเนาะอันนี้สิเป็นอีกค่ะงานยี่งานค่ะไปเนาะเราจะถ่ายใต้ทางฝุ่นแหละเดียกเป็นหมู่บ้าน เออเออก็จะครบไฮเบิ้งบอนนี่สิเป็นบอนทองเขียวเนี่ยได้นี่ส่วนของกานเนาะอ่าของก้านบ้านไฮเบิ่งหมู่บ้านน้ำเนาะอันนี้สิเป็นห้องก้าห้องก้านบ้านเน่ยบอของก้านบ้านเนองก้านบ้านกับห้องเฮียนเนาะนี่ตัวหนักห้องเฮียนเลยทางนี้สิเป็นทางขาววาดเน่ยบ่ทางขึ้นวาดเนาะ ทางนี้สิเป็นทางขึ้นวัดเนาะทุกคนเนาะทางขึ้นวัดแต่กะส่วนทางนี้กัสิเป็นทางมาแต่เก่งเกาะเนาะเป็นทาง่เกงกกอทางงทยดีหรอไปทางบ้านบ้านสะขจ้าส่วนทางนี้กับไปทะลุทะลุไปเพียงกาลำบองบ้านสะคืนเนาะน้องลำจันเอบวแมนนอนวีไรบ้านยังเกาะสะคืนแล้วกันเออ ไปทะลุไปได้เนาะตรงไปเลยแต่สิเป็นบ่อนันทางเขหลัดไปได้เนาะไปขั้นเขา่ปแหละตรงไปแถวนะออหลักหลักนี่ป่ะหลักนี่นะอ้าวสีผ้าขาวไปเบิ่งข้างในเนาะบานี้เนาะ ปเอาสิเร uh, ิ่มจากบอลนี้ก่อนเนาะล้างภายในประตูมันขี้ไล่แล้วเริ่มจากห้องนี้ก่อนเริ่มจากห้องนี้ก่อนห้องน้าปิดก่อนเป็นยังหละหละประตูห้องน้าปิดก่อนเป็นยังสี่ฮาค์ดภในสี่มันมันคือมันขี้ไลเแาวๆปิดห้องน้ะไปเริ่มสิกระานกระดิ่เลยเออเออกระดตัวแรกกระดิ่ห้องแรกเนาะห้องแรกนี่จอดรถก็ได้ได้นี่เนาะเออน่้ยเนาะเออไปจ้ะมาฟังนี่ ต่อก <mile> ันเอาในนั้นและวันนี้เออเอน่นี่แหละอ่ะเออโอเคเพราะว่าเพื่อนซองห้องเนาะมันเอื่อนเพื่อนซองห้องนั่นแหละก็สิเป็นห้องห้องข้างขางมาเนาะขาอืมโอเคขานั่แบบนี้ห่องขางขางบอเงาบนอย่างที่นึ่อืมขาม้าถางมีก็สิเป็นบอลหับแขกเลยบอลนี้เนาะนี่เป็นโต๊ะหับแขกเลยก็ได้เนาะบอลนี้แล้วแต่จะคล้องบ้านเนาะ แล้แต่จะพองบ้านพ่นสิวางไปเนาะเป็นเทดานเทดานห้องในเนาะเป็นห้องโลงเนาะทางนี้เนาะห้องโลงนี่เนาะโดยรวมทางหนากัสิประมาณนี้เนาะประมาณนี้ ค่ะถ่ายรละเอียดกับข้อโทษข้ออภัยน้หลายๆเนาะแล้วก็สิย่างรราาทำม้าเนาะบบบนี้เนาะตรงนี้ก,สนนกนนสาา็สิเป็นห้องน้นเนียนบอเนาะเอนุนยเนาะตรงตัวนี้ก็สิเป็นห้องน้นห้องนอนก่อนเนาะแล้วก็สิเรียมมาทางนี้เนาะเป็นห้องนอนอ่ะกระสิมาเบิ่งห้องนอนห้องแรกเนาะ ห้องนอนห้องแรกนตัองหงแจ้งเม็ดหูยยบ่สประมาณแปดปายสอง่แหละว้กวงอยู่ไดนวาเมยอเตียงนีะมีเตียงน้เนามีห้องผานน้มีอิงถาทงหัว นี่อันระบายอากาศแข็งแนเนาะเป็นธรรมดาแล้ว uh, ก nice right? nice you know yeah. like ็ออกมากัส yeah. right. so ิเป so ็นเป็นล่องนิดหน่อยนี่ให้ไหวยังก็ได้เนาะไหวเสื้อผาก็ได้นี่ไหวเครื่องไหวคล้องก็ได้เป็นห้องนิดหน่อยบอลนี้เนาะแล้วก็สีนี้ห้องตรงตรงกันเนาะตรงกันขามห้องนี้ก็สีส้มยิ้วย่างขักเลยได้นี่ห้องนี่ ห้องนี้ห้องใหญ่เนาะถ่ายซีบ่ถืใจกะถ้ามาตกแต่งเอาใหม่เนาะอันนี้สิเป็นห้องกว้งกว้งเติบได้ห้องนี้เด้ห้องใหญ่เลยเนาะห้องกับสิปินหนาจักกันเนาะสิปินหนาจักกับห้องตัวนั้นเนาะส่วนทางล้างกับชิมีประตูทางออกเนาะนี่ ประตูออกชมวิวโอ้ยธรรมศาสตร์สวยงามหรอดิน uh ดินหอดใสอืมดินเพิ่นหอดพุ่นเนาะต้นไม้ใหญ่ต้นนั่นเนาะไม้ใหญ่กับกับนักนั่นบ่อ๋อบ่แม่นยังเดีต้นอั่นเนี่ยโง่มันี่อืมกับเกวนป้อนจุดท้ายนะคะบ่เลาก็ต้องเบ่งน้ำใบตาดินเนาะแม่แหละใบตาดินกระสงในพันุ์นี้อืมนี่เน้อชวนนี้ที่เป็นกได อันนี้ก็แมนบ่ค่ะนี่แมนบ่นี่เนาะแมนแหละค่ะขีดเลยไปเราสร้างตั้มนั่นแหละตามขางเพื่อนอุ้มโอ้ยหมักเด้นหนิแซมลาคอยนะคอยหมักเอหนุ้ยเอ้ยคอยหมักเลยอันนี้สิเป็นบอลนั่นเวลาสงการเนาะสิเป็นบอลทองเที่ยวมีงานเทศกาลแต่ละปีของปีเดือนสงการเนาะสิมาเล่นมาเที่ยวกันเนาะ ถ้หาหายก็ได้นะทุกคนทุกคนกคนะป่าลุงวิวธรรมศาสตร์ดีเลย,ย,ยตื่นมือเร้างมาเปิดประตูออกโอ้ยหายใจปลอดโปร่ง <c oughs> อ่าให้ช่วมธรรมศาสตร์ไปสักน้อยอีกอ,อ้ย่ามาอันนี้จะเป็นห้องนอน ไปเปิ่งห้องน้ำเนานะบันนี้เนาะมีห้องนอนตรงกันเนาะอัะนีคือเสีน่งนานะีห้องนนะ้ำเนาะห้องน้ำแบบนี้เนาะ ยังบม่ได้ปูกระโลยังบม่ได้ปูกระเบืองเนาะมีแต่ว่าห้ามตกแต่งเอาใหม่อะไรห้ามยังอยากเพิ่มเติมเนาะแล้วก็สิมีประตูออกอ,อ,กอีนอนาะทางนี้ประตูออกสองข้างออกเงินพัวเนาะประตูห้องน้ำสิมีสองด่านเนาะสิออกเงินพัวทานะงนี้เป็นะออเงินพัว มีสิเป็นห้องครัวห้องครัวกันใส่ได้ปกติใส่ได้เมื่อนเนาะอันนี้กับบอนเต้าบอนเต้าไม่สองหน่อยบอนเตาเด็ดต่างเตาสองนี่อันละไมเฮือนเด็ดหสามห้องน้ากับห้องครัวคอนเทนจงประตูทะลุเนาะสองขาเข่าทางนี้ก็ได้เนี่ยแหละเขเป็นทีบ้างเขื่อนบ้านย่างอันนี้ ออกทางนั่นก็ได้ออกทางนี้ก็ได้แต่ส่วนทางนี้สิเป็นประตูห้องครัวออกทางหนาบานเนาะทางนี้สิออกหนาบานเลยออกหนาบานทางนี้เป็นกระเหตุกำแพงเรียบร้อยเนาะเห็ดกำแพงเซตนายโอ้ยธรรมศาสตร์ดีบิวดีเต็นนิ้งยังหมากเด้นี่มูมีเงินสื่อ เนี <um> um. ่ยเถื like ่อนไม่พอก็เลยอยู่ในเก็บก่อนนะเอ้าให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะมันจะเอาทางสวยสวยสวยงามตามใจมากนะจอดรถก็ได้เนาะหนาเฮือนนี่แล้วก็ดึงอจอดรถไงแล้วก็ดึงประตูลงสองข้างเนาะจอดรถได้ กระสีห no, okay. ้องทั้งในกะห้องโล่งเนาะโล่งทงเข้าไปไปเบิ่งอีกรอบหนึ่งเป็นแตงได้เนาะแล้วนนี่ก็สิเป็นทางขางอีกเนาะทางขางกับเพื่อนครัวตรงเข้าไปกระเพื่อนครัวเลยอันนี้ก็สิเป็นส่วนระบายน้ำบ่ ผู้ได้มากวิวแบบนี้ก็อยู่แบบสบายเลยได้ไหมเจ๋อเจ๋อจะง,งอยแล้ห่องการบานยื่นก่อครับไปงอนสูงๆหนอยได้ตอนนี้เรากำมายืนอยู่ในห้องการบานเนาะห้องการบานก็อยู่ตรงขามกันนี่แหละแล้วก็สีส่องไปทางเฮือนเลยเนาะส่องไปทำวิวกลวงๆเนะาะกลวง ธรรมศาสตร์นี่แหละเอาอาวิวให้เบิ่งอีกก่อนจักหน่อยธรรมศาสตร์งามธรรมศาสตร์สวยงามปลอดโปร่งแดดก็ดีงามงามน่ามัวร้ลยพาติดสะดุกแมนงามน้่ามันก็ไหลลงมาทางนี้มืดนี่ไหลลงมามืดแถวนี้เนาะคนก็ติดสะดอยากไปเห็นกันได้เนาะ กันถ่วมไล่ลีกับทางเทิงมันกันิ่งอยู่เน๊ยไล่ไล่แต่สะพอบ่อนมันโตนทุกคนแต่สะพอบ่อนผูมันกันิ่งอยู่บ่ต้องย่านน้ำมีรถจะมีมาอยู่เนาะ เตดอีแถ้าไปเบ่งท้างข่างอีกก่อนค่ะข่างนั่นถ้าเบ่งท้างข่างอีกก่อนทำความสะอาดเรียบร้อย มาก็อยู่ได้เลยทังนี้ก็ซิมีันประตูกั้นไว้อยู่เนาะทั้งสองขางเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งไปโซมอีกทางนี้ทางนี้จะกวางประมาณเมตรเนาะนี่เนาะวกวางประมาณเมตรนี่แหละประมาณนี้เนาะเดี๋ยวพาย,ยางข้าไปทั้งขางอีกขางหนึ่งเนาะ ขางท้าทางเนาะทางสายมือเวลาห้าอวยหน่เขาเฮือนก็จะอยู่ทางสายแค่ไม่หลายอย่างอย่เลยแกบไม่ร้าี่างเลยบอลนี้ก็ได้บกแคบเกือนไป อนนิกก็ได้ปีดบ้านเลยเนาะเป็นจังไดเนาะคลิปนิกอะ่ะคือสีสัตว์เจนอยู่เนาะทาเปรนสัตว์เจนบรรดากระคอโทษขออภัยนำเดอ้อ นี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะทำความสะอาดแล้วให้เบิงด้านในด้านนอกแล้วละกัสิปิดบ้านแล้วบันนี้สิผ้ากันกั๊บแล้วบันนี้เนาะ